วิวัฒนาการของระบบชำระล้างสร้างพลังเกลียวน้ำดังพายุหมุน ระบบฟลัชนี้จะปล่อยพลังน้ำออกจากด้านบนของโถสุขภัณฑ์พร้อมกัน 2 จุด เกลียวน้ำอันทรงพลังทำให้การชำระล้างมีประสิทธิภาพและทำความสะอาดผิวสุขภัณฑ์ในคราวเดียวกัน พลังของแรงน้ำทั้งหมด 100% ถูกส่งมาจากท่อส่งน้ำด้านบนของโถสุขภัณฑ์ ด้วยเทคโนโลยี Double Vortex ปริมาณน้ำทั้ง 100% จะถูกปล่อยผ่านมาทางช่องทางน้ำทั้งสองทาง ก่อให้เกิดพลังน้ำดังพายุหมุนทำความสะอาดผิวสุขภัณฑ์ได้อย่างทั่วถึง สุขภัณฑ์ทั่วไปจะมีช่องปล่อยน้ำเข้าขนาดเล็กหลายช่องเป็นสาเหตุให้เกิดคราบสกปรก Double Vortex ถูกออกแบบและพัฒนาให้สร้างพลังพายุหมุนเพื่อการชำระล้างที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยดีไซน์โค้งเว้าเรียบเสมอกันจึงทำความสะอาดได้ง่ายและไม่มีสิ่งตกค้างตามกาลเวลา เปรียบเทียบกับสุขภัณฑ์ทั่วไป Double Vortex ช่วยประหยัดน้ำได้ถึง 0.4 ลิตรต่อครั้งเมื่อกดปุ่ม Half Flush และ 2 ลิตรต่อครั้งเมื่อกดปุ่ม Full Flush สำหรับครอบครัวที่มีสมาชิก 4 คน คุณจะสามารถช่วยประหยัดน้ำได้ถึง 5,256 ลิตรต่อปี ความแตกต่างที่ได้คือผลจากวิวัฒนาการ